สวัสดียามเช้าครับ สดแจ้งอีกแล้วครับ สดแจ้งจ่างป่างครับวันนี้จะพามาดู ครับ ทีมงานนันทวันD559เก็บของครับ ครับผมตามมาครับสักครู่ครับ ภาพอาจจะย้อนแสงนิดๆนะครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ตีละครั้งแล้วครับ ตอนนี้เก็บโครงจอลงครับเหลือชั้นที่หนึ่งแล้วครับ ตาเอิงนะครับตาเอิงนะครับเท่กับเท่หล่อก็หล่อสามขวดไป
ขวดเปล่า
อ๊บอ๊บ มาแล้วชมเลยครับมาแล้วชมเลย ตอนนี้กำลังเก็บเสียงกลางนะครับผม เก็บเสียงกลางอยู่ โดยอ้วนนะครับอ้วนนะครับอ้วนนะครับ ใช่หรือเปล่านี่ตาลายๆตื่นมานี่อ๋ออ้วน อ้วนดำมืดเลยนะ <laughs> ครับติดตามครับ เท่ก็เท่หล่อก็หล่อสามขวดไปคนอะไรเท่จะนับ นะครับเก็บ เสียงกลางอู้
หนูเหนื่อยไหมทำงานนี่เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ
อุ้ย ทำงานนี่เหนื่อยไหมอย่าอีทช่วย
ช่วย มีสาว FC มาจากทางไหนไม่รู้นะครับ มาช่วยตาเขียวนี่ครับ
เอ้าสะเดาหวานค่ะสายนอ
ครับสะดาวะ ครับผม
เดินเนียงดังเดิน
ยังไม่สวงครับ ยังไม่สวง
เดินเนียงดังเดินเนียงเดินเดินเนียงเดิน
<laughs> แน่นอนครับแน่นอน
หัวดัง
โอ้ เมื่อกี้สงสัยแกจะเมาค้างนะครับกินเหล้าหึงเลยหนีก่อนหนีก่อน ไม่รู้เดินเดียงดางมาจากไหนเมื่อกี้ มาแล้วมาแล้ว <laughs> บอ โอ้โห
เอ๊ะโมเจมออก
ทำอะไรกันเนี่ย ภาพจับได้อยู่นะ
เพื่อน
เพื่อนบอหอมแก้มเพื่อนให้ชมหน่อยดิ
อ่ะ
โอ้ เดี๋ยวเขาเห็น
หอมแก้มเพื่อนหอมแก้มเพื่อน
เพื่อน
เฮ้ย
เพื่อน
เฮ้ยโอ้ย
อ้าว
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนครับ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 
อ่ะอีกที
โอ้
หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มโอ้ย
อุ้ยหน่วยหมดยิง
หอมแก้ม
อู้หึงง่วงอะไรยังนะ
เร็ว เร็ว
การรู้อย่างกี้นี่
ครับ
ใส่เดาใส่เดาใส่เดา
แน่นอนจริงๆนะครับพี่คมพี่คม
หอมแก้มไหม
ไม่ได้ไม่ได้ โอ้กลัวกลัวกลัวหนีก่อนเลยเดี๋ยวโดนหอมแก้ม เนี่ย เดี๋ยวไม่เห็น
ทีมงานนันทวันอันนี้ลูกเขยนะ
ครับ ครับครับครับ
อยากจะหอมเนาะ
ใช่ครับ
ลูกเขยกอดกันหน่อยดิ
เอ้ยจีเลยหน่อย
<laughs>
มันรวยเจ
พี่ตูน
มา
หอมกัน
โน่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 ทับ
หน่อย
ขนวยโน่โน่โน่ทับขนวย
เดี๋ยว หอมก็ตอนแอฟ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 
โอ้ยทับขนวยแล้วที่กำลังใจห้วย
แอฟ
วันคือการ
เขาไม่เคยมีเมียเลยนะ
อ๋อครับครับครับ
เดี๋ยวนะสักได้ปะ
พี่เลี้ยงเขาดีเด้อ
ครับครับ
น้องจ้าน้อง
โว้ถูกใจตาแดงนะนี่อะไรนี่น้ำเปล่า
จับเก็บกินมา
โอเคครับ
ครับผมครับ
นี่ครับ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ท่านเจ้าภาพมาไหว้ขอบคุณนะครับ
บ้านหลังใหม่ด้วยครับ
ครับนี่ครับท่านเจ้าภาพนะครับ
มีงานมีการก็อย่าลืมอีกได้ไหมเด้อ
จ้า ไม่น่าเดี๋ยว
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับผม
งานนี้งานแรก
นี่คือท่านเจ้าภาพนะครับ
ตีกันในงาน งานแรกสังขะ
นี่
ขอบคุณนะคะ
งานแรกเลยแม่
ครับผม
ปกติมาสังขะมันต้องตีกันในงานแต่งานเนี้ยงานคุณแม่นี่
ราบรื่นมาก
จบไม่มีตีกันสุดยอดสุดยอด โอ้อย่าไหว้ครับแม่
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับท่าน
ไปบนได้ขายหลบลื่นยังสี่ได้อเด้อ
ครับผมครับขอบคุณมาก
เปิดแล้ว
จัดงานมื้อนี้โอ้ถูกหวยอีหลี
โอ้สุดยอดอีหลีเจ้าครับ
ถูกแล้วคอยจะถูกลอตเตอรี่แล้ววันที่หนึ่งแล้วคอยป้ามาเดี๋ยวนี้
อันถึงหวยเอาใหม่เด้อแม่เด้อ
จ้า
ตอนนี้อ้วนกำลังชักลอกนะครับเอาเสียงกลางลงนะครับวันนี้
อะอ้วนกำลังชักรอก ตอนเช้าชักรอกตอนกลางคืนชักว่าว
<laughs> ตอนเช้าชักลอกตอนกลางคืนชักว่าวนะครับอ้วนโอ้
ใครมาใส่แว่นดำให้มันวะ
ตาแดงเปิดเลยว่าได้ของใหม่เปิดเลยไหมบอกว่า ให้เอาไปกินโกดังอ่ะไม่ทันละ ครับติดตามครับติดตามเรื่อยๆนะครับตอนนี้กำลังเก็บของกับโกดังนะครับวันนี้มีทุนนะฮะท่านเจ้าภาพให้ค่าข้าวมานะฮะ1,000เดี๋ยวเราจะไปกินเลี้ยงกันที่โกดังนิดหน่อยนะครับก่อนแยกย้ายกลับบ้านครับผม ครับผมติดตามครับผม ตอนนี้ส่วนด้านโครงจรครับ เราเก็บ รอแบก ขึ้นรถนะครับ รอยกขึ้นรถนะครับรอแบกขึ้นรถนะฮะ บรรยากาศตอนเช้าก็จะประมาณนี้นะครับผม
สีแดงนี่แม่สีแดงสีแดง
เก็บผ้าไว้หมดแล้ว โอ้ วันนี้
ไอ้
ที่ <laughs> ถึง
ดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เยี่ยมมากเลย
ครับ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 
ทีมงาน04
ครับผม
ขอหักเจ้าเด้
จ้า หัก
<laughs>
หักดีกว่าสั่งกัน
นี่ลูกเคยคอยนะ
ลูกเคยนะ
หักกันดีกว่าสั่งกันนะ
ผัวไม่สนใจ
หักกันดีกว่าสั่งกันยายเอ้ย
หัวมันเดียวเด้อมึง
ให้ผัวผู้ไหนผู้นี้บ่
มีผัวคนนี้
เฮ้ย เอ้าตาศักดิ์ทำอะไรตาศักดิ์ เราเก็บของอยู่นะครับตอนนี้ครับ ให้
มานูน้องพี่มาด้วยความนะ
ตอนนี้ทางบ้านเจ้าภาพเปิดเพลงให้ฟังนะครับ ครับ ตาแดงเสร็จแน่ <laughs> เฮ้ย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  เฮ้ย
เอาแก้วก่อนแก้วก่อนเอาแก้วก่อนพี่ขอเบอร์โทรคนนี้หน่อย
เราไปดูอีก ฝั่งหนึ่งครับ เราไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับตามมาครับผม มาดูด้าน ก็เก็บ ถอดสายนะครับถอดสายที่ต่อไว้เมื่อคืนถอดสายไฟนะครับผม เติ้งเพลงมาแล้วเต้นโชว์หน่อย แสดงความคึกหน่อยเร็ว นู่นไปนู่นคนนู่นเนี่ยกันเลยนู่น
ไหน
นู่น
ใคร
ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ บรรยากาศตอนเก็บจอนะครับเก็บจอตอนเช้านะครับ อุณหภูมิประมาณ 14-15 องศาครับตอนนี้ครับ หนาวมากครับเมื่อคืน นอนแทบไม่หลับนะครับนอนข้างกองไฟนะครับ ตะวันกำลังขึ้นนะครับผม บรรยากาศ กว้างๆจะประมาณนี้นะครับ เห็นสาวแล้วยิ้มใหญ่เลยเนาะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เนาะ โอเคครับโอเค เดี๋ยวเราจะไปตามเกาะติดสถานนะครับเขาทำอะไรอยู่ครับตนข้างลงตู้ ลงเสียงกลางทำไมมันนานจังครับเราจะไปตามดูครับไป ฝั่งนี้เขาทำอะไรกันเนาะ เชิบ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 เฮ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วหน้าตู้ครับเต้นหน้าตู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs>
ไอ้นี่กี่นะ
<laughs>
เล่นยังไงโอ้ แม่มึงเกลียดอะไรเขา พูนไปเบิ่งคุณสามีนะปานี้เขานี่จากไปแล้วมั้ง
ตอนนี้กำลังเอาเสียงกลางลงนะครับ อากาศเช้าๆนะครับ เย็นเย็นมากครับ ประมาณตอนนี้ 14 ถึง 15 องศานะครับผม 14 ถึง 5 องศาก็หนาวนะครับ เมื่อคืน ดีที่ไม่มีลมครับ เหมือนวันที่ผ่านมานะครับผม ตาเอิงครับตาเอิง กำลังเก็บสายไฟนะครับ แค่สายไฟก็หนักเอาการเหมือนกันครับ
โอ้ติดเลยติด ถอดยัง
ตอนนี้ตะวันกำลังจะขึ้นนะครับ ตะวันกำลังจะขึ้นแล้วครับ เบียนมวยอาซ้อน้ำเมียนมวย เชิบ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  ไปครับไปดูเรื่อยๆครับผม ไปแอบเต้นอยู่หน้าตู้เนาะ นะครับอ้วนนะครับอ้วนอ้วนลงมาอ้วนเขาให้อภัยแล้ว อ้วนเอาเสียงกลางลงนะครับ ครับลงหม้อพอดีครับลงหม้อ ติดตามครับผมติดตาม โอ้โห ออกแห้งแน่ดึงอ่ะ เก็บตาแดงเก็บสายครับตาแดงเก็บสาย ตอนนี้ เครื่องเสียงมาจากทางบ้านเจ้าภาพนะครับผม อ๋อขยันขันแข็งหน่อยเช้าแล้วนี่ ครับสาย เครื่องปั่นไฟนะครับสายเครื่องปั่นไฟนะครับ มาดูพี่แปะเก็บสายนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผู้จัดการเราก็เก็บข้าวเก็บของเหมือนกันครับเตรียมกลับโกดังครับวันนี้กลับโกดังนะครับ มาดูเล็กนะครับมาดูเล็ก อนาคตข้างหน้าจะได้ต่อไหมเนี่ย จะได้ต่อไหมเนี่ยอนาคตข้างหน้าถ้าอยู่นานๆเนี่ย นอ ถอดง่ายครับถอดเวลาถอดง่ายเวลาต่อนี่น่าจะยากนะครับ ไม่รู้สายอะไรต่อสายอะไรนะครับผม มาดูมุมข้างหน้านะครับมุมข้างหน้า อาจจะย้อนแสงนิดๆนะฮะ ตอนนี้ช่วงเช้านะครับ แอบเต้นคนเดียวพ่นผีบ้าอะไรแอบเต้นคนเดียวไหม อาผีบ้า ม่วนแห้ง มาดูด้านพระเอกหนังกำลังทำอะไรอยู่ครับโปรดติดตามนะครับติดตามพระเอกหนังของเรานะฮะ แต่ก่อนแสดงหนังปูนะฮะเดี๋ยวนี้เลิกแล้ว ไอ้เหี้ยหยอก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  เขาก็ดังวะนี่
เขา
มื่อนี้งบ1,000ไหน เขาเลี้ยงกัน
เอาอยู่รถ อยู่นั่นเอง
ฮะ
รถอยู่นั่นเอง
บอกเออเนาะลืม หนาวว่าเมื่อคืน หนาวจนนั้นได้ผมได้มาลุกดังไฟเนาะ
โว้ยนอนอยู่เครื่องปั่นไฟ
อะไรของมันนี่ ม่วนผู้เดียวสือ ครับเก็บของไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ครับ ลงได้เก็บได้แค่เสียงกลางกับ โครงก็หรือลงเรียบร้อยนะครับอาจจะย้อนแสงนิดๆนะครับมุมนี้ครับผม เป็นบางช่องเป็นบางคราวนะฮะ ภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวหลังจาก ถ่ายคลิปนี้แล้วผมก็จะได้กลับบ้านนะครับผมจะให้ดูภาพโดยรวมนะครับ เบส ยังไม่ได้เก็บครับเบสฝั่งขวายังไม่ได้เก็บลงแค่เสียงกลางนะครับลงแค่เสียงกลางแล้วก็ โครงนะครับเอาลงหมดแล้วแต่ยังไม่ได้รอขึ้นรถนะครับ ฝั่งนี้ เบรกก็ยังไม่ได้ลงกับลงแต่เสียงกลางเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับผม ติดตามครับผมติดตาม เชิบเชิบเชิบ ตาเขียวกำลังเก็บสายนะครับเก็บสาย นะครับ หน้าตู้ครับเครื่องเสียงบ้านเจ้าภาพครับ ฝั่งนู้นเขายังสนุกกันต่อนะครับผม ติดตามครับผมติดตาม ครับตอนนี้แดดก็เริ่มออกแล้วครับแดดเริ่มออกมาแล้ว ต้องรีบเก็บให้ก่อนแดดออกนะครับ หนาวครับเมื่อคืนหนาวมากครับต้องได้ลุกขึ้นมา ก่อไฟผิงนะครับเมื่อคืนถ้างั้นไม่รอดนะครับไม่รอด ครับผม ติดตามครับผม นะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกด ติดตามนะครับช่อง YouTube ช่องเสือร้ายลาซานนะครับ ฝากกดกระดิ่งฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ไปแล้วบ๊ายบาย